คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยของช่องตระกูลกอ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับผม
อ่ะสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภุสุคน อ่าหลังจากลงคลิปอ่าคอคุ้ยบ้านๆอยู่ทางสารคามตอนน้องมื้อนี้ก็มีคลิปอ่า คุ้ยงามมาฝากอีกคลิปหนึงคือพี่น้องมื้อนี้พามาหยังมื้อนี้พามาอยู่คอคุ้ยของอ่า อ่าของพี่สุวรรณนะครับคอคุ้ย อ่าฟาร์มสุวรรณ สุวรรณฟาร์มล่ะพี่น้อง ที่เคยเปิดราคาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆตัวที่ผ่านมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีสาว สวยสายพัฒนา มาเป็นตลาดนัดน้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งว่าสิมีแบบใดแน่สาวน้อยสาวสวยสายพัฒนา มีอัตลักษณ์ชัดเจนทุกตัวครับมีใบเกิดมีหยังครบนะ ผู้ใดกำลังมองหาสาวสวยน้อยๆที่มีเราก็ชัดเจน สายพัฒนาชัดเจนก็มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็มาเบิ่งราคากันว่ามันสิอยู่ราคาใด ในช่วงนี้อ่าราคาประมาณนี้ได้ตัวประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่มีใบชัดเจนใบเกิดใบหยังครบเลยพี่น้องมาเบิ่งกันมื้อนี้เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมื้อนี้เฮามาอยู่พิกัดบ้านกุดฮู้ตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูพิกัดนี่สามารถมาเบิ่งตัวจริงได้นะครับโทรหาพี่เพิ่นตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้เลยพี่น้องเด้อพิกัด ยิ่งพิกัดมาก็ได้มาเบิ่งมื้อนี้มีสาวสวย แบบใดแน่ลูกตัวใดแน่ก็มาเบิ่งกันก็อย่าลืมนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมมากระดิ่งหรือสายกระดิ่งที่เฮ็ดขึ้นเองนะครับเฮ็ดขึ้นเองงานสร้างทำเด้อพี่น้องเด้อ ก็สนับสนุนเพื่อเป็นค่าน้ำมันน้ำมันให้ช่องตระกูลกอพอเพียงพอได้ไปค่าน้ำมันน้ำมันไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ละแต่ละคอกแต่ละหม่องแต่ละบอลเนาะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นก็นี่แหละครับตัวซอยของช่องตระกูลกอก็พวก อ่าสายกระดิ่งนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องเด้อสนับสนุนกันไปผู้ใดอยากให้ไปเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มก็โทรมาอ่าศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่สามเก้าหรือสั่งมากระดิ่งกะเบอร์เดียวกันนี่แหละครับพี่น้องศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่สามเก้าเด้อพี่น้องเด้อของตระกูลกอพอเพียง อ่าบอกแล้วก็ไปเบิ่งน้ำกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามโอเคครับไปเบิ่งน้ำกันครับ อ่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องมาแล้วโอ้พี่น้องคนนะครับ อ่าพี่น้องครับ อ๋อสวยแถววะ อ่าสวัสดีครับพี่สุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้พี่สุวรรณพาพี่น้องมาเบิ่งของงามๆอีกเที่ยนึงเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องหมดนะครับ
สายประกวด
พี่สุวรรณตัวนี้มันเป็นอ่าซื้อมีเสียงมีซื้อมีเสียงบ่เอาซื้อก่อน
น้องปลายฝนครับ
น้องปลายฝน
ครับ
อ่าน้องปลายฝนเป็นกล้วยอ่าสาวน้อยบ่คือกล้วยจังไดครับ
อ่าเป็นควายน้อยครับ
กล้วยน้อยเนาะ
ควายนางน้อย
อายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
อ่าสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเนาะ
ครับ
อ๋อพี่น้องกล้วยสิบเอ็ดเดือนบ่นี่
สายประกวดครับ
สายประกวดเลยเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องพุ่นนะ เพิ่นเล่ากว่ามาจากไหนครับนี่เล่ากว่าเพิ่น
ลูกสาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญ
ครับ
ไม่ลูกสาวเก่าเจริญ พุ่นนะครับป้าลำโตไหม
นาหวานครับพุ่นนะ
หน้าวานเอกสารครบเนาะ
ครับ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับตอนนี้
ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกครับ
โอ้ร้อยสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวก
ครับ
อืมพี่น้องร้อยยี่สิบเจ็ดบวก
ใกล้จะสามสิบแล้วล่ะ
คุ้ยสิบเอ็ดเดือน โอ้พี่น้อง สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับบางคนนะลำโตไหมเง่าปานรถไฟเลยพี่น้อง นะครับ หัวจักเราก่อนแล้วมาเบิ้งหน้าตาเพิ่นพี่น้องแบบนี้อ่ะ
ไม่ผิดหวังครับสายประกวด
คุณนะ ตาแต้มหมดเงี้ยเลยพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำหน้าหวานหน้าคมพี่น้อง อ๋อหัวโหนกหมอท้องเลยพี่น้อง ก้มก้มหน้าเขาลงจังไหนครับพี่มัน อู้หน้าเขาเขาเปิดดีพี่น้องคุณนะหัวโหนกหมอท้องนะครับ
เขาสวยหนาสวยสวยเบิด
คุณนะครับตาแต้มแก้มจ้ำตาหวานตานกเป็นน้ำครับ
ครับ
นะครับขวัญสองทางนี่ ปากคาบแก้วครับสวยๆนะครับเพิ่งปากเลย อู้บงข้อเพิ่นพี่น้องพุ่นนะ ขาวพุ่นนะพี่น้อง อ่องข้อสองเสียนนะครับผูกโบพร้อมแตกพญาเลย มาเบิ่งเอิบผ้าบอกไง มึงเล็บโอ้เล็บสวยพี่น้องเล็บกะล่าเลยครับเล็บใหญ่ครับเล็บใหญ่ ขาแข็งดีถุงเท้าขาวนะครับเอิบบักผ้าใหญ่
เดินสนามได้ครับ
โอ้ควายตัวนี้ นี่รออ่ามีเรามีก่อนะพี่น้องเด้อมาเบิ่งด้านข้างโอ้เบิ่งข้อพี่น้องป้าจนขึ้นลำพี่น้องควายหน่อยตัวนี้ คุณนะพี่น้อง นะครับ
ตกน้ำเลี้ยงอยู่ด้วยนะ มันขาดน้ำเลี้ยงอยู่
คุณนะข้อจนขึ้นลำเด้อพี่น้องนี่ละคนข้อปลาเข็งพี่น้อง
ครับ
นี่ครับข้อปลาเข็งเป็นจังซี่
มันขาดน้ำเลี้ยงอยู่
ขวัญนะครับขวัญมีด้วยครับนะครับขวัญ
กินอาหารว่าเป็นเด้อเอาไปฝึกเอาเด้อ
ขวัญหาเมื่อหาช่องนะครับนี่ครับขวัญตกสวงนะครับ ควายตัวนี้บริเกี่ยวหัวหารไหมวะพี่
ครับ เอาไปฝึกเอา
อืมบ้านๆเลย
ครับบ้านๆเพียวๆเลย
บ้านๆเลยพี่น้อง ลำตัวเง่านะครับนี่ครับลำตัวปลาคอพี่น้องขึ้นลำตัวปลาคอนะครับ นี่ครับอ่ะ เอาเบิ้งด้านท้ายผมพี่น้องจุงม้วนไปทั้งหมดครับกิจวัตรจุงม้วนไปทั้งหมดเด้อ เดี๋ยวผมที่ภาพพี่น้องเบิ้งท้ายมัน โอ้หลังกับคุณนะครับพี่น้องหลังเปเลยเปเลยคุณนะคุณนะ
หลังตรง
โอ้ท้ายพี่น้องคุณนะ ท้ายเปิดดีครับท้ายกว้างครับนะครับกล้วยตัวนี้ท้ายกว้างนะครับ หาง หางถือว่าลามอยู่เด้อพี่น้องเด้อเลยเขาลงมาอยู่ครับพี่น้องขาแข็งง่ายดีครับ
ลาม ปลายหางว่าลายปันใด
อ่า ปลายหางกะขนกับบ่ถือว่าหลายครั้งนะครับพี่น้องแต่ว่ากับบ่ถือว่าชิไล่นะครับพ่อใส่ได้
อืม มันบ่ทันได้ นี่เชียว
ประกันตำนี้ทุกอย่างเนาะ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำนี้ทุกอย่างพี่น้องขาทกหางดอกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหางดอกเด้อหางชัดเจนพุ่มหางไง โค่นหางไงนะครับ กล้วยสิบเอ็ดเดือนที่เขาสิบสองเดือนตั้งแต่เขาดอกพี่น้องมันสิกาอีก อีกประมาณพุ่นละสิบกว่ามือพุ่นละพี่น้องยังที่เขาสิบสองเดือนเต็มเด้อตามใบเกิดเพิ่นครับ นี่ครับเขาบ่ทันจับเหลี่ยมเนาะ
บ่
เขายังกลมอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับนะครับเขายังกลมอยู่ครับมึงหน้าตา เขายังกลมอยู่นะครับผมอ่า หูใบหูหักอ่าปานสายเพชรอุดรนะพี่น้อง มาเบิ่งรอบตัวกันแล้ววันนี้มาฟังราคาน้ำอ่า พี่สุวรรณเพิ่นที่เปิดราคาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องไปพัฒนาตัวหรือไปเดินสนามประกวดเนาะ
ครับ
ก็ได้เลยตัวนี้ หลายปันไดครับค่าเพิ่น
เปิดสิบสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ครับผม
โอ้พี่น้อง ลูกเก้าเจริญนะครับเอกสารครบเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งเอกสารอีกทีนึง อ่ะ นี่ครับพี่น้อง เอกสารที่น้องผมนี่ละผมถืออยู่พี่น้องนะครับ นี่ครับใบเกิดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับนี่ครับ เมืองหนาเพิ่นกับนาพอหรอครับใส่กันพุ่นนะ บักไงเลยเบิ่งทางหลังเพิ่นเหมือนพี่น้องเอกสาร นี่ครับ อ่าวันที่ผสมอ่าวันที่คลอดเด้อพี่น้องหลอดครับใบหลอดครบเอกสารถือว่าครบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อ่า เอกสารครบ สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวก ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อรองไหนบ่ครับพี่สุวรรณ
ครับได้ได้ได้ครับ
ต่อรองไหนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้คือเก้าน่ะ
ได้คือเก่าละอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ คอกควายของพี่สุวรรณอยู่บ้านกุดฮู้ตำบลหน้าดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูคือเก่าครับ ราคานี่กะ สามารถส่งได้เนาะ
ครับได้
ส่งได้ไม่ลดรับส่งนะครับผู้ใดมักแบบใดก็ลองโทรปรึกษากันอีกเทื่อนึงขอเบอร์โทรนะครับวันนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งครับ
แปดศูนย์ห้าหนึ่ง ขอกล้วยพี่สุวรรณขอกล้วยสุวรรณควายงามเด้อพี่น้องเด้อบ้านกุดฮู้ถามเพิ่นคนน่าจะรู้จักอยู่ดอกครับพี่น้องอ่ามาหอดบ้านกุดฮู้นาดานถามเพิ่นก็ได้ครับหรือไปบ่ฮอดมาบ่ถือก็โทรสอบถามอ่าเบอร์โทรตามที่ผมให้
บ่ผิดหวังครับสวย
ในในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ครับ
บ่ผิดหวังสวย
แมนครับบ่ผิดหวังพี่เพิ่นรับประกันเลยครับพี่น้องสำหรับตัวนี้เด้อนำเสนอเลยผู้ใดมักหา
สายประกวด
งามๆนี่ตัวนี้คือรับประกันอนาคต ร้อยสี่สิบ
เดิน
ผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถามโอเคครับ
ปีหน้าก็ร้อยสี่สิบแล้วนี่
อ่าเบิ่งงามๆตัวนี้ราคาถามว่ามันมันแพงบ่มันก็สมตัวแล้วพี่น้อง <laughs> สมตัวแล้วครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเฮาว่าเอาเด้อพี่น้องก็เบิ่งลักษณะเบิ่งคิงเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งทุกอย่างของเพิ่นล่ะครับนะครับรอบตัวเพิ่นนะครับ นี่ครับมันบ่แม่นว่าเฮาสิเอากล้วยขี้ไล่ๆมาเปิดราคาเบิ่งแพงคือเพิ่นว่าอันนั้นอันนี้เนาะอันนี้เป็นสายอ่าแต่แท้ของเพิ่นเลยมีใบเกิดชัดเจนนะครับ
ก็จะพัฒนามาได้เป็นตัวแม่เนาะ
<laughs> ตัวเมียพร้อมได้พี่น้องเด้อนะครับตาแต้มแก้มจ้ำเขาเปิดกว้างนะครับ มากะล่องโทรมาต่อรองสอบถามของครอบครัวพี่สุวรรณเบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม
เบิ่งตัวแม่
ไปเบิ่งตัวต่อไป อ่ะมาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องโอ้ตัวนี้ข้าง <laughs> พี่น้อง เบิ่งครับ หางตาแต้มแก้มจ้ำครับก็ตัวนั้นพี่น้อง
ตัวนี้หิงคักเด้อครับเด้อ <laughs> สายประกวด
พูดนะอุ้ยพูดนะ พี่น้องครับพูดนะครับ พูดนะโอ้อัตลักษณ์ชัดเจนเลยตัวนี้พี่น้องพูดนะครับ
ตัวนี้ตกน้ำเลี้ยงแน่จักหน่อยเพิ่ง
อ่าตัวนี้มีชื่อป่ะครับพี่สุวรรณ
น้องต้นหนาวครับ
น้องต้นหนาว
ครับ
น้องต้นหนาวอายุเพิ่นหลายปานใดครับตอนนี้
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
ไม่พี่น้องเอกสารเขามีบ่
มีครับ
เอกสารครบเพื่อกันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ เป็นลูกของผู้ใดครับลูกเพิ่น
สร้างอุดรครับ
ลูกช้างอุดร
ครับ
ไม่พี่น้องนี่ครับลูกช้างอุดร สูงตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับตอนนี้
ร้อยยี่สิบเอ็ดประกันยี่สิบครับ
อ่าร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อร้อยยี่สิบบวกนะครับเอายังไงโอ้ลำโตยาวดีขนาดพี่น้อง นี่ครับ เขาว่าจอมให้ลูกมหัศจรรย์ พี่น้องกับถาเบิ้งมา อนาคตนี่แหละครับไปฮอดปีนึงเนี่ยมันสิเป็นยังไงเพราะส่วนมากกล้วยลูกช้างอุดรเนาะตามที่ผมไปเห็นหลายๆบอลหลายๆหมองผมไปทาย
เบิ้งเอารถครับเนี่ยตัวต้น
มันจะสัตว์ ประมาณปีนึงนะครับปีนึงมันจะสัตว์คุณนะครับสวยเลยรูปนี่คุณนะ
เบิ้งคือพ่อครับวะ
ครับ นี่ครับ เบิ้งเลยครับ เบิ้งลำตัวในเบิ้งหน้าตาเบิ้งว่าหน้าหวานพี่น้องคุณนะ หน้าหวานครับหัวโหนกหมอท้องนะครับ
อันเดียวกับ อันเดียวก็พอเป๊ะ
เขาเปิดดีพี่น้องคุณนะแผ่นหลัง
พร้อมเด้อครับเด้อตกน้ำเลี้ยงเด้อ
โอ้คุณนะ พี่น้องนะครับ คุณนะอ่องข้อสองเซนบักใหญ่เลยพี่น้อง
ก็เพิ่งแยกแม่มา
อ่าขวนสองทางมีนะครับหน้าหวานปากกว้างนะครับกินหนาเก่งนะครับ
เพิ่งแยกลูกแยกแม่เขามา
คุณนะครับเบิ้งกำไรนะครับกำไรขาขาสี่ขาเลยเล็บดีเลยพี่น้องเล็บจิกม้วนดีเลยนี่ครับหน้าตาเพิ่นขวนสองทางสวยๆนะครับสองดอกเลยพี่น้องอยู่หน้านะเห็นปะ ใต้ตานะพี่น้องนี่ครับขวนสองทางเพิ่นนะครับ
ฝันดี
ขวนดีขนาดพี่น้องเบิ้งด้านข้างมันพี่น้อง ขวนหาบเงินหาบทองนะครับขวนหาบแอกมีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ โอ้ไทยก็สวยดีพี่น้องไทยเปิดไทยมะนาวตัดสวยๆเลยพี่น้องนะครับนะครับ
ตกน้ำเลี้ยงอยู่
นะ กล้วยมันออกจากแม่เด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่ได้สมบูรณ์แบบปานใดเพราะว่าบ่ได้อ่าเฮาบ่เลี้ยงใส่หัวหารเนาะ
ครับ
นะพี่น้อง <coughs> ต้องเข้าใจครับ ครับเบิ่งเออข้าวใหญ่ๆเบิ่งเบิ่งไทยบัดนี้พี่น้องพาเบิ่งไทยก่อน นี่ครับไทยเพิ่นอู้ หางกันเงาหางกันใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ไทยเปิดดีขนาดครับพุ่นน่ะพี่น้องนะครับ โอ้หางก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับพี่น้องเลยเขาลงมาอยู่ นี่ครับ ถ่ายสวยนะครับนมสีเต้าสวยๆเลยพุ่นน่ะจิ้มสวยอีกต่างหาก โอ้ ตัวนี้สวยพี่น้องลูกช้างอุดรเอกสารครบเนาะ
ครับเอาเอกสารครบ
เดี๋ยวผมพาเบิ่งเอกสารอีกทีนึงพี่น้อง <coughs> นี่ครับเอกสารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ช้างอุดรนะครับ ใบหลอดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อ่านี่ครับ นี่ครับวันที่ผสมวันคลอดนะครับวันกับสัตว์ทุกอย่างครบนะครับหลอดก็ครบด้วยพี่น้องนะครับหลอดเพิ่น นี่ครับ อ่า น้องยังกอดซื้อมันน่ะ
ปลายฝนต้นหนาว
<coughs> น้องปลายฝน
น้องต้นหนาว
น้องต้นหนาวด้วยครับสองตัวนี่ครับอยู่น้ำกันนี่แหละคอกนี่ สูงร้อยยี่สิบบวกลูกช้างอุดรมือนี้สิแบ่งปันพี่น้องเข้าไปราคาได้ครับผม
เปิดหกสิบครับ
อ้าว
หกหมื่นครับ
<laughs> พี่น้อง ลูกช้างอุดรเปิดหกหมื่นนะพี่น้องเด้อ อายุหกอันเจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเจ็ดเดือนเต็มนี่แหละพี่น้องโอ้ คุณน่ะตาเต็มมึงไงเลย ราคานี่ยังตัวอะไรอีกวะนี่
ก็ได้อยู่ครับ
<laughs> ก็ได้อยู่นี่แสดงว่าก็ได้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่หลายเด้อ
ก็อย่าอย่าจะต่อหลายๆมันคุยด้วยราคาพันบ่หลาย
นี่ครับ <laughs> เอาพี่น้องนะครับ ราคานี่เด้อโอ้หกหมื่นถ้วนเด้อพี่น้องเด้ออ้าลูกช้างอุดรมีใบเอกสารครบเด้อครับนี่ครับขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งครับ
แปดศูนย์ห้าหนึ่งลูกช้างอุดรอายุเจ็ดเดือนอ่าผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถามหรือมาเบิ่งตัวจริงกันเลยเนาะ
ครับ
พิกัดบ้านกุดฮู้ก็แล้วพี่น้องตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู นี่ครับสวยๆเลยตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนครับสำหรับตัวนี้ อู้หายากอยู่ได้พี่น้องกล้วยลักษณะสินี่อนาคตนี่ มีร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้โอเคครับผม อ่ามาเบิ่งตัวสุดท้ายพี่น้องมานี่นะครับ อู้ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาครับพุ่นนะเบิ่งลำตัว อู้ลำตัว สวยเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนกันครับพี่น้องพุ่นนะ ขาแข็งเงาเคเลดเลยพี่น้องพุ่นนะ
ขาใหญ่ตัวน่ะ <laughs>
ขาใหญ่ขาดีเลย ตัวนี้มีเรามีก่อครับมีซื้อป่ะครับ
เขาว่าเป็นลูกสร้างเหรอครับแต่ว่ามีใบ
โอ้เป็นลูกช้างอุดรเนาะ
ครับ
แต่ว่าใบนี่บ่บ่มีดอกบอกตรงๆเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นผู้เฒ่าก็เพิ่นเอาช้างอุดรมาเสื่องนะครับแต่ว่า
ครับว่ามี
บัดนี้เพิ่นหาใบบ่พอดอกเพิ่นก็เลย ว่าเป็นลูกช้างนะครับอ้าวเบิ่งเอาตัวตัวเอาเด้อ ตัวนี้มีซื้อป่ะครับนี่
น้องชมพู่ครับ
น้องชมพู่เนาะ
ครับ
อายุเพิ่นหลายไปได้ครับตอนนี้
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
ซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้เลยเนาะ
ครับผม
ไอ้พี่น้องพุ่นนะ ตัวนี้เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
พุ่นนะลำตัวยาวดีขนาดพี่น้องพุ่นนะ
ยาวครับตัวนี้ยาวอ้าง
พุ่นนะอ่างพร้อมแล้วก็ข้อพุ่นนะขึ้นลำแล้วพี่น้องนะครับ โอ้มึงหน้าเขาเพิ่นพี่น้องบัดนี้ฮะ หัวโหนกหมอท้องเลยครับนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำขวัญสองข้างมีนะครับ นะครับเขาเพิ่น เขายังกลมๆน้อยๆเลยพี่น้องที่ปีอยู่พี่น้องนะครับอนาคตไกลเลยพี่น้องนะครับ อ่องข้อสองเส้นบักไงเอิกบุกข้าว ขาเล็บดีพี่น้องนะครับ
ขาใหญ่ตัวนั้น <laughs>
เช็คให้เบิดทุกอย่างนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เบิ่งเพิ่น นี่ครับด้านข้างด้านข้างก็สวยครับข้อบักไงเลย ขวัญก็ดีครับขวัญนี่ครับขวัญหามเงินหามทองนะครับ พี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งท้ายเพิ่น ท้ายมะนาวตัดสวยๆนะครับ พี่น้องตัวหนึ่งนะครับ ถุงเท้าขาว <laughs> สีขางนะพี่น้องเด้อเมืองไทยเพิ่นกกหางไงพี่น้องพุ่นน่ะ
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องกกหางเบิ่งไงเลยครับเบิ่งนมครับ นมสีเต่าสวยๆขาแข็งใหญ่ๆ นะครับความสูงร้อยยี่สิบเพื่อน หกเจ็ดเดือนเนาะประมาณนี้เนาะ <coughs> ประมาณนี้แหละพี่น้อง อายุเพิ่นนี่ครับตามตัวเมื่อกี้เลยนี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวนี้พี่สุวรรณสิแบงพี่น้องปองไปในราคาได้ครับผม
เปิดห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
ครับผม
ห้าสิบห้ากับมาเบิ่งตัวตัวเนาะเนาะ
ครับเอาเบิ่งก็ได้
ลูกสร้างนี่แหละพี่น้องลูกสร้างคือกันนะแต่ว่าเอกสารเพิ่นสิบ่มีเด้อตัวนี้เด้อกับเบิ่งตัวตัวเนาะเด้อพี่น้องครับพุ่นน่ะ ความสวยของเพิ่น นี่ครับ ความยาวของเพิ่นเบิ่งขาเบิ่งแข้งพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวดีเลยเพื่อตัวนี้ผู้ใดมาเห็นน่ะเตะตาแล้วครับ <laughs> สำหรับกล้วยแม่นี่
ขาใหญ่ <laughs> ถุงเท้าขาว
หนาตึกเลยพี่น้องนะครับ อันผู้ใดไปอยากไปบำรุงหัวอาหารหรือไปนั่นก็จังไปให้มันกินเนาะ ไปบำรุงเข้าสนามประกวดหรือไปบำรุงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็อีกอย่างหนึ่ง ราคาห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองไหนก็
ครับ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็เลยขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
แปดศูนย์ห้าหนึ่งครับ
แปดศูนย์ห้าหนึ่งขอกล้วยพี่สุวรรณกล้วยงามเด้อพี่น้องเด้อสายพัฒนาเมื่อนี้พามาเบิ่งสาวๆสายพัฒนาทั้งสามตัวพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็ลองโทรสอบถามอีกเที่ยนึงหรือมาเบิ่งตัวจริงได้พิกัดกับบ้านกุดฮู้ อ่าตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู โอเคครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียง ที่เรานำเสนอข้อมูลดีๆ อ่าเป็นสื่อกลางให้พ่อแม่พี่น้องมีทางเลือกในการรับซื้องัวซื้อควายนะพี่น้องเนาะได้เปรียบเทียบราคาได้เปรียบเทียบตัวตนว่าตัวประมาณนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ สิ่งใดที่ช่องตระกูลกอพอเพียงเบ้าไปบ่ถือบ่คล้อง หรือเบ้าไปติดๆขัดๆก็ขอประทานอภัยหลายๆมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเอาสิหาควายงามๆราคาดีๆมาฝากไหมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ